เรียบร้อยครับสำหรับภารกิจ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอส ครับมาไถ กลบ ขี้ไก่แกลบครับเรียบร้อยนี่เก็บ หัวงานที่ถนนกับเกียรให้พร้อมครับ บ่ให้โซกให้ เป็นบวกนะครับเก็บถนนให้พร้อม นี่ครับ จากที่เป็นร่องเป็นหลุม ผลจากที่มาใหญ่แล้วครับสังเกตเบิ่งขี้ไก่ที่โดนฝนครับ มันจะเป็นเขียวๆครับขี้ดินแสดงว่า มี สารอาหาร ที่ พืชต้องการ อย่างเช่นฟังนี่กลบเรียบร้อยนี่เห็นไหมครับ มันจะมีเขียวๆขึ้นมาน้ำดินครับ มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมครบถ้วนครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกบ ผมศึกษาเบิ่งแล้วครับ นี่ฝั่งนี้เรียบร้อยครับ รอแค่ฝนออกจักหน่อยแล้วก็มาไถพรวนอีกทีนึงแล้วก็ยกคู่ปลูกครับ ตอนนี้ก็หาพันธุ์ไว้ก่อน อ๋อค่ำแล้วครับตอนนี้ สิบแปดนาฬิกา วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ บ่มีความจนในหมู่คนขยัน จ๊วดคือเก่าครับมื้อแลงไป